สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมไง มิสเตอร์ดอกกับเกม ลายเศรษฐีนั่นเองนะครับผมก็ไม่เทพเท่าไหร่ โอเค ลูกบาศก์ผม ต้องรอไป7 ชั่วโมง โอเค เราจะไปลุยกันเลย ผมเพิ่งเล่นไปอ่ะ ผมแพ้ไปอังเงะอังเงะ <laughs> โอเคสุ่มเลือกเลย โอเค เพราะเพื่อนผมไม่ค่อยเล่นนะฮะ ผมมีพี่โซลักด้วย เอาซื้อตามสเต็ป เอ้า แสดงว่าดวงต้องดีแน่นอน โอเค เริ่มเกม นี่แม่ง ไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า เอ้า เราเจออลิสครับ โอเค เราคนแรก อย่าแปด อย่า อีกแล้ว อะไรของแม่งวะ โอ้ย <laughs> มันก็ได้แปดเหมือนกัน <laughs> ดวงไม่ดีทั้งคู่นะฮะ เอา แล้วเราจะเอาแบบว่า อะไรอะ โอ้โห เอาไม่ได้ ผมว่าผมจะเอาแบบว่าอะไรอะ คูณ5นะฮะ มาต่อกัน เอา ถ้าเสียงเบาไปหรือว่าดังไป ขออภัยนะครับ อีกเช่นเคย โอ้โห เอาแล้วว่ะ ผมต้องปิดกันไว้ละ เอา กดดิ กด ดับเบิล เปิด โอเค ผมมาสักเกมหนึ่งก็พอนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ คลิป ลง15 นาทีไม่ได้อะ ไม่รู้เป็นไรน่ะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะฮะ นี่ผมไม่รู้จริงๆครับ ช่วยแชร์ด้วยนะฮะ ถ้าดูแล้วติดใจนะครับเรามาอยู่ในเกมดีกว่าเดี๋ยวนอกเรื่อง โอ้โห มันได้ ไอ้ยา ไอ้ยา ถึงครับ คนโบราณบอกว่า มาหลังดังกว่า เราต้องมาหลังดังกว่า โอเค โอ้โห ไม่ได้กรุงเทพ ลงทีนี้ อ๋อ ตังหมดกันทีเดียวเชียวนะครับผม แน่ ของใครวะ อู้ น่าจะเอาเมือง เอาก่อนล้างไป Double ผมอยากได้กรุงเทพมากเลยนะฮะ แต่ว่าบ้านผมอยู่ภูเก็ตครับ ไม่ใช่บ้านแท้นะฮะ เดี๋ยว ตอนปิดเทอมผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะฮะ เพราะว่า ผมไปเนี้ยกระบี่ครับ ผมอาจจะลงคลิปนั่นแหละ แต่ว่า มันไม่มีที่โหลดอะมันไม่มีเน็ตที่นู่นนะครับ อ๋อขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมอาจ จะลงเพราะว่า สัตว์ อ่ะผมพูดไม่ถูกอะ เมืองนี้ก่อน โอเค ถ้าพูดไม่ติดใจทุนผู้ชมเนี่ยขออภัยจริงๆเลย มาณที่นี้ด้วย นะครับ ไป เยี่ยมยอดกระเทียมดองไปเลยครับ โอเค ไปต่ออาจารย์ นี่มาต้องลงเมืองนี้แน่นอน เชื่อผม เอาสักเมืองนี้ คูณ6 14M บาหลี บาหลี โอเค ดับเบิล ปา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  สร้างแรงมาร์ก เออเฮ้อ 3M เลยเหรอ ยังไม่ใช่ครับ ใช้ไปก่อน นั่นไงผมกะแล้ว ผมเนี่ยสุดหล่ออยู่แล้วอ่าฮะอ่าฮะ อุ้ย อุ้ย อ้าวนะ เอ้า what the heck เอ้า อะไรวะ what the fuck ฮะ ไอ้ยาได้ลูกบาศก์แมวมาด้วยเอาเวลหนึ่ง เวลหนึ่งมึงเอามาทำไมฮะ เอามาทำไมเนี่ย ไม่เอาผมไม่ใช้ฮะผมจะไม่ใช้เพราะอันนี้ผมยังไม่ เนี่ยอันเนี้ยยังไม่ เต็ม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  ผมว่าคลิปมันจะสั้นไปอ่ะ ถ้าอีกรอบต้องยาวแน่นอนไปอีกรอบหนึ่ง แล้วทำไมผมไม่ได้ตังค์อ่ะ เฮ้ย ทำไมกูไม่ได้ตังค์วะเนี่ย ตอนนี้3คนนะฮะ3คนมันจะนานขึ้น ภาวนาสวดมนต์ให้กับผมเถอะ ไปต่อ อาจากา อาปตะกะจะอา อีก2ครั้ง อีกครั้งเดียว แม่มึงตาสินี่ผมยอมเสียเลยเนี่ยเพื่อการหนังฟ้าโดยเฉพาะ เอาดิ เฮ้ย ตรงกลางไปเลยครับเราต้องกลาง
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สาม
โอ้โหที่3ครับทุย เฮ้ยถ้าเคล็บ ผมอาจจะแพ้ก็ได้เนี่ย สาธุผมขอเมืองนี้กับเมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้เมืองแล้วก็เมืองนี้ โอเคฉะนั้นผมชนะไปเลยนะครับ ตอนนี้เป็นตาสุดท้ายนะฮะ ไปเลย ถ้าผมได้แบบ double save
ฉันแล้ว
เอา เนี่ยผมเกลียดอัตโนมัติมากเลยเนี่ย
เสี่ยงดวง
โอ้ ไอ้ อัตโนมัติก็ดีเหมือนกัน มันไม่อัตโนมัติละ อ้าว จ่ายมา ไอสัตว์เอ้ยมาได้ท่องเที่ยว กูกะแล้ว นิวยอร์ก 2M ไออัตโนมัติเนี่ย ส่งจุดไว้ตรงนี้ จัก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  อย่าเอาเมืองกูนะอย่า ผมปิดตานะ ปิดตาเอาเมืองไหม เอา ควายไอ้ควาย ควายหัวครับหัวตรงนี้มาตรงหัว
ว้าวชนะแล้ว
ก้อยครับ เพราะตัวนี้ก้อย
ว้าวชนะแล้ว
แล้วก็หยุดครับ <laughs> ทำตามสูตรผมเลยได้ทุกอันเชื่อผม เอาสงสัยเน็ตมันกากครับเมื่อกี้อะ <laughs> โอเค ถ้าแม่ผมมาเรียกเนี่ยผมอาจจะ โดนก็ได้นะเพราะวันนี้วันเกิดของน้องผม ผมมาสัก
แล้วไป
แป๊บเดียวครับ
10
โอเค
เสี่ยงดวง
อันนี้เอาอันนี้
โลตัส 5
โอ้ยผมไม่ได้ อันนี้มันตัดหน้าผม เพื่อนผม
ดับเบิล 6
ทำไมผมมันไม่ได้อะ ผมจะเอาอะ แล้วทำไมเฮ้ยทำไมนี่มันดวงดีจังวะ
เอาเมืองฉันไป
โคตรดวงดีเลย
ตาฉันแล้ว
โอ้โห 21M ละ
5
ให้บอทเล่นนี่มันดีจังเลย
11
ไอ้บอทเล่นมันเก่งอย่างวะ บราซิล ไปแรมนะครับโลไม่ใช่แรมโลม จี
ตาฉันแล้ว
ดับเบิลนะ
ตาฉันแล้ว
เล่นอย่างรวดเร็วครับ
11
11นี่ผม ยังไงมันก็ยึด ไอ้เจ้าปูละกะ
9
บอทมันไม่ซื้อนะ
9
กูกะแล้วบอทมันไม่ซื้ออย่างนี้ล่ะบอทมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
9
ผมรู้ไงผมเคยละ เอาเน็ตมันกากจังไอ้สัตว์
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
หรือว่าเน็ตกูกากเอง
7
สิงคโปร์สิงคโปร์
9
เอา
เย้
เฮ้ยทำไมกูโดนดึงเงินไป เฮ้ย เดี๋ยว
8
เดี๋ยว
10
เดี๋ยวนะ
กันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
โลมเนี่ยแพงนะฮะผมบอกเลย
9
นี่เนี่ย เราต้องล่อให้มันตกอันนี้ต่อ แล้ววันนี้ก็ได้ สัตว์เอ้ย
5ตาฉันแล้ว 9
สร้างเมืองนี้ก่อนเลย
7
เอ้า นั่นไงผมบอกแล้ว
ยอด
สัตว์ยาด
7ตาฉันแล้ว 9
เอาบาหลี ปั๊บปั๊บป้าทำได้แปดเจ็ดอ่ะฮะอ่ะฮะ
8
เอามันอัตโนมัติอีกแล้วอ่ะ อุ้ย
6
ไอ้สัสเด้
ตาฉันแล้ว 6
อุ้ยยา
ใช้การป้องกันไหม
อุจับปลักอัลลักกัสกัน ไม่เอา
ไม่นะ
มันจะนั่นละ
ยึดเมืองได้ สร้างแลนด์มาร์ค
นะ
7 4 เมือง
อย่าทุบใคร อย่าทุบ อ้าวมันไม่ทุบด้วย
อย่าเอาเมืองฉันไปฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เอาเร็วหลบโลกหลบโลกหลบโลก
5
เอาล่ะ เอามาเลยพี่น้อง <laughs> ไอ้สัสเอ้ยมันไม่ตัดหน้า
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้อ่ะ ขอเมือง นี้แล้วกัน ขาดแบบนี้ ขาดนี้กรุงเทพ
8
เมืองนี้กับเมืองนี้โอเค <sighs> แล้วผมก็ชนะเลย กี่นาทีแล้ววะ อย่านะอย่าเมืองนี้กูนะขอร้อง มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยโคลน 6 41M เงินรวม 14M 67 8โอ้โห บั๊กคุณ
แล้ว 11
อุ๊ย
ไม่นะ
ลงเมืองนี้กูหน่อยได้ไหม ได้โปรดอย่าบอกฉันไป
8
<laughs> มันมีการ์ดอะ
9
โอ้ย
ฉันแล้ว 5
ปะโถ ได้โปรดอย่าเมืองนี้นะ
Double 12
ไอ้สัตว์ ต้องคุยกันมาต้องคุย
8
กันละกันลากันลาห้ามน้อยห้ามน้อย <laughs> สุดยอดสุดยอด
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 6เลือกเมืองได้เลย
นี่
จัดโฟกัส
เมืองนี้แม่ง
Double 8
ตายไปเลยสัตว์นี้ มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
11
เฮ้ย เฮ้ยมันดูดเงินกูไปอีกแล้วไอ้สัตว์นี้มันใช้อะไรวะ
5
นี่หรือเปล่า
ฉันแล้ว
มันดูดเมืองผมไปอ่ะ
Double 12เสี่ยงดวง
หัวครับ เอ้ย
แพ้แล้วฉันแล้ว
เอ้ยตัดโอ้ย
11
อุ้ย
ไม่นะ 8
เฮ้ยมันเที่ยวลูกๆเร็วทำไมมันดวงดีจังอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
6
เอ้ย what the fuck
ฉันแล้ว
man
8
ดวงโคตรดีอ่ะผมบอกเลย อย่าเสียเวลาไอ้เฮียนี่แหละ เจ้าเซียน สถิติสูงสุด ของเรา
ตาฉันแล้ว 7เสี่ยงดวง
เก็บคือครับ
ที่หลังกัน
<laughs>
10
เอา อะไรวะ
5สุดยอด
สุดยอด
เมืองถูกยึดแล้ว
ไอสัตว์เอ้ยมึงซื้อเมืองกูแล้ว
7
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
6
เอาล้างไปใส่ศาสตร์ ไม่เป็นไรมันเหลือ 2M แล้วถ้ามันตกเมืองนี้เรา
8
มึงอยากได้มากเลยไอเนี้ย ถึงมันจะ A บวกก็ A บวกเราก็มีเยอะนี่หว่า
ฉันแล้ว
<laughs>
6
โอ้
Double 8
มึงเมื่อไหร่จะชนะกันเนี่ย
เลือกเมืองได้เลย 4
มันดูดตังอีกแล้ว
ฉันแล้ว Double 6
อ่ะจับเบอร์เลยนะ
ตาฉันแล้ว 9
เออ อย่างนี้สิวะ
6 5ตาฉันแล้ว
ฮะ
7
ไอ้สัส
Double 10ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 6สร้างแลนด์มาร์ค ยอด
ไอ้สัตว์นี่ฉลาดว่ะ มึงจะไม่ให้กูชนะเลยใช่ไหมฮะ
มาร์ค
ฮะ
6
ไม่ขาดเมืองไหน เมืองนี้เมืองนี้
7
เมืองนี้เมืองนี้นะ โอเค
5สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะผมเลือกเป็นแรงมาหมดแล้วนะฮะ
4
ดูมัน
ไม่กี่ตาแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่เป็นไร
11
เรายังนะอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค 6เสี่ยงดวง
โอ้โห my
ใช้ที่หลังกัน
god
Double 10
อ่ะ double อีก
ตาฉันแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเพลงเริ่มขึ้น ผมนี่เริ่มขึ้นแล้ว หัวต้องไปก้อยครับเดี๋ยวนะ
ว้าวชนะแล้ว
หน้า แล้วก็ก้อยอีกครั้งหนึ่ง
แพ้แล้ว
สัตว์เอ้ย
7เย้
ซื้ออีกแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม โอ้
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อไหร่มันจะชนะเนี่ย double เออ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 7
อุ้ยอยากกับปะจะเอาเมืองเรา เมืองเยอะก็อย่างนี้แหละเนาะ
Double 8
ชาตินี้จะ
9
ผมว่าลงคลิปไม่ได้แน่นอน
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
กูนะเว้ย <laughs>
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ